Kaset 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราพูดกันถึงโรงเรือนมามากๆเลยนะอะไรก็โรงเรือนโรงเรือนโรงเรือน น้องอ้อมไปเอาความรู้ที่ไหนจากไหนมาทำเรื่องโรงเรือนครับ
อันดับแรกนี้ก่อนครับมันเป็นสภาวะความกดดัน
อืม
ของที่เราอยู่ครับ เวลาเราปลูกบ้านเรารีแรงมากเราไปเจอบ้านคนอื่นอุดมสมบูรณ์มากเราเลยคิดว่าอยากจะสร้างรายได้ที่มั่นคงแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับรายได้เราด้วยกับการเกษตรเราไปมองถึงโรงเรือน
ครับ ครับ
ก็เลยเริ่มศึกษาโรงเรือน ในประเทศไทยก่อน
ครับ
พี่เชื่อไหมครับว่าในโรงเรือนในประเทศไทยเนี่ยหาดูยากมาก
อ้าว
ต้องบอกหาดูยากมาก
เมื่อตอนที่แล้วยังบอก
เมื่อ 10 ปีเนี่ยหาดูยากมาก
อ๋อนั่นเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ปัจจุบันนี้เยอะแล้วทั่ว
เยอะแล้วครับเยอะแล้วครับ
โอเค
เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วย้อนหลังไป10 ปีนะครับ
ครับครับ
โรงเรือนเนี่ยหาดูยากมากรูปแบบโรงเรือนและอีกอย่างครับเราไปขอความรู้นะครับเรื่องของโรงเรือนเนี่ย
ครับ ครับ
ในหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ น้อยมากครับองค์ความรู้ของเขาน้อยมากสิ่งที่เรารู้จักก็คือโรงเรือนอิสราเอล
เออเออใช่ใช่
นะครับแล้วก็โรงเรือนของบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับที่เขาทำเมล็ดพันธุ์
ครับ
อย่างเนี้ยก็มีรูปแบบโรงเรือนมีน้อยมากครับผมบอกว่าวันนี้ เราก็เลยตอนสมัยนั้นเราหาข้อมูลเราวิ่งไปดูหมดนะครับวิ่งไปดูเชียงใหม่
อืม
วิ่งไปดูตามมหาลัยต่างๆนะครับวิ่งไปตามหน่วยศูนย์ราชการที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับโรงเรือนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ดังๆนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลายหน่วยงานมากที่เขาทำเกี่ยวกับโรงเรือน
ครับ อืม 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 ครับครับ ครับ
นะครับเราไปขอศึกษามาเยอะมากครับเราเข้าไปดูบางทีไม่มีอะไรเลย
อา
แล้วก็อีกอย่างเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะครับ
<chuckles> เราไปดูทำไมไม่มีอะไรเลย
เขาเป็น นักวิจัย
เออเออ
เขาเป็นนักปรับปรุงนักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมเนี่ยคือเกษตรกร
อาเขาไม่เป็นอย่างเราหรอก
มุมมันต่างกันครับ
อาครับ
เวลาวิศวะออกแบบเนี่ยเขามองถึงโครงสร้างที่แข็งแรง
ใช่
นะครับแต่เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราพอเราไปดูโรงเรือนแบบ1แบบ2แบบ3เราไปดูหลายๆแบบ
เออ
แล้วมันตกผนึกครับมันตกผนึกว่าข้อดีของโรงเรือนนี้เป็นแบบนี้
ครับ อืม
แบบ2เป็นดีแบบนี้
อืม
เราเลยเอาแบบทุกอย่างมารวมประยุกต์เขาเราผมพูดว่าเราเอามาผสมครับ
อืม เออ
เอามาผสมแล้วเอาข้อดีของเขามาผสม
เออ
เห็นโรงเรือนข้อสร้างอย่างนี้เขาตอกเสาเข็มอย่างนี้เขามีหมุดอย่างนี้
เออ มีตอกเสาเข็มด้วยเหรอ
ใช่ครับเวลารูปแบบโรงเรือนเนี่ยต้องตอกเสาเข็ม
เออ อืมๆ
นะครับเพื่อความคงทนแข็งแรงเราก็ ออกแบบจนมีความแข็งแรงรับพายุ
ครับ
เรื่องของลมพายุความสูงไอเนี้ยเราก็คิดค้นมา
เออ ครับ
มันมีจากการสะสมที่เราไปอบรมตามหน่วยงานต่างๆนะครับเรื่องของโรงเรือนนะครับเมื่อ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเรื่องพวกนี้จะดังมากนะครับเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับโรงเรือน
อือฮึ ครับ
นะครับเมื่อ8ปีย้อนแบบ8ปีเนี่ยเร
อืม
ิ่ มดังมาก
ครับ
นะครับเกี่ยวกับรูปแบบโรงเรือนนวัตกรรมเทคโนโลยีแบบอัจฉริยะเราไปศึกษาเราไปเรียนรู้เราไปดูข้อผิดข้อถูกข้อดีของเขามาเอาปรับประยุกต์ใช้พอปรับประยุกต์ใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้เรา เป็นผู้รู้กูรูแห่งโรงเรือน
อ๋อเหรอเป็นผู้รู้เลย
ครับ
อ้อมน้องอ้อมนี่เป็นผู้รู้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่คือเราอาจจะประสบการณ์มากกว่าคนอื่นเขานิดนึง
อ่ะโอเคมันก็นั่นแหละก็ผู้รู้แหละก็ประสบการณ์มากกว่าเขานี่
นะครับ แล้วก็เรื่องของการติดตั้งเรื่องของการเลือกวัสดุอุปกรณ์นะครับเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงนะครับอย่างเนี้ย
เออ ครับ ครับ
วันนี้โรงเรือนมีอยู่เยอะมากครับในประเทศไทย
ครับ
แต่ผมเนื่องจากว่าความได้เปรียบของผมเนี่ยค
เอือ
อผมเป็นเกษตรกร
ครับ
เราทดลองในการปลูกในการทำในการสร้าง
เออ ครับ
หลายที่เราบอกขั้นต้นนะครับเรามีโรงเรือนถึง50โรงเรือน
ใช่เออครับครับ
นะครับ มันจะมีโรงเรือนที่แบบ1แบบ2แบบ3แบบ4บางโรงเรือนที่ปลูกแล้วมีปัญหาเนี่ยเราก็เลิก
ครับ เออ
เราก็รื้อสร้างแบบใหม่
อืมนั่นประสบการณ์สอนเรามาแล้ว
ก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีครับสำหรับคนฟังรายการนี้
เออเออครับ
นะครับ ถ้าเกิดคนสนใจก็เราก็สามารถที่จะมาดูรูปแบบโรงเรือนให้คำแนะนำหลายคนนะครับโทรมาปรึกษาเรื่องของการปลูกพืช
ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับบางคนปลูกพืชอย่างเงี้ยพี่โรงเรือนแบบไหน
อืม
ผมจะสร้างโรงเรือนปลอดภัยประหยัดยังไงบ้าง
อืม
หลายคนมาให้คำเสนอแค่พี่ผมจะใช้ไม้ไผ่ได้ไหม
อืม
เนี่ยผมก็บอก
แล้วถ้าเกิดเขาไม่สามารถจะหาบุคลากรที่ไปสร้างได้ อ้อมทำได้ไหม
เรายินดีครับเราสร้างทั่วประเทศครับ
อ๋อเหรอ
เราสร้างโรงเรือนทั่วประเทศแล้วเวลาเราสร้างเนี่ย จะมีคำถามที่เขาชอบถามยิบผมนักหนา
ครับ
โรงเรือน แบบไหนคือมาตรฐาน
เออพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะ
เห็นไหม
แบบไหนมาตรฐาน
โรงเรือนไซส์ไหนมาตรฐาน
ใช่อะอย่างเช่นหลังคาโค้งหลังคาอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ไซส์
ถ้าเกิดผมจะตอบทุกคนเลยว่าไม่มีมาตรฐาน
โอ้
เพราะทุกอย่างมาตรฐานอยู่แล้ว แต่มันขึ้นอยู่ว่าไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมหรือเปล่าอยู่สถานที่เหมาะสม
เออ
พืชที่เหมาะสม
อืม
โรงเรือนปลูกพืชได้ทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่ามันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่ควรหรือไม่ควร
อืม อันนี้ปรึกษาอ้อมได้
ได้ครับแล้วก็เราก็ออกแบบเรื่องของขนาดไซส์
อืม
นะครับหน้ากว้าง6เมตรนะครับหน้ากว้าง9เมตรหน้ากว้าง12เมตรยาวกี่เมตรเราก็จะให้คำแนะนำเพราะว่าเราลองมาหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายก็เรามองว่าวันนี้เวลาเราคำนวณเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยอย่าลืมนะครับบางคนเนี่ยดีกรีต่างประเทศมาเนี่ย
อืม
สเปควัสดุอุปกรณ์ของเขาเนี่ย
โอ้โห
คนละอย่างกับบ้านเรานะ
เลิศเรือมาเลยล่ะ
ใช่ครับเหมือนเวลาผมสร้างเนี่ยผมใช้ระยะห่างของเสานี่คือ3เมตร
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเหล็กบ้านเราคือ6เมตร
อืม
เวลาความยาวมันจะต้องตกอยู่ช่องละ3ช่องละ3 อย่างเช่น6 เมตรนะครับ12เมตร18เมตร24เมตร
เอออ๋อ อ๋อ
มันไล่ไปอย่างนี้ครับเพราะว่าเราต้องการออกแบบให้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยมันไม่เหลือเวลาเราสร้างครับมันจะเป็นเศษแต่ว่าถ้าเกิดเราไปฟังของต่างประเทศเนี่ยเขาจะบอกว่าหน้ากว้าง8เมตร
ครับ ไป อ่า
นะครับเพราะเหล็กของเขา8เมตร
เกินไปสอง
เราต้องต่อเหล็กแล้วเห็นไหมครับ
ขาดไปหนึ่ง ขาดไปหนึ่งเกินไปสอง
ครับ ครับถ้าเกิดทีนี้ความยาว18เมตร
ครับ
ความยาวของเขาเนี่ยของเราก็คือถ้าเกิด3 3 18เมตรถูกต้องไหมพี่ แต่ถ้าเกิดเพิ่มไปก็เป็น21 24 นะครับของเขาเนี่ย20เมตร
ครับ อืม
ซึ่ง20เมตรพี่ว่ามันเป็นเศษไหม
เจที่
เวลาเนี่ยคือสิ่งที่เราให้มุมมองความคิดนะครับแต่ผมว่ามาตรฐานเนี่ยเราให้มุมมองความคิดแลกเปลี่ยนว่าวัสดุอุปกรณ์บ้านเราเนี่ยมันเหมาะกับแบบนี้
ครับ
เราสร้างแบบนี้
ครับ
เราคำนวณอย่างนี้เราใช้หลักการคิดอย่างนี้
ครับ
เวลาคนที่สนใจเราก็บอกพี่ผมคิดอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าเกิดพี่เห็นด้วยพี่ก็เอาไปสร้างถ้าเกิดพี่เป็นช่างก็ออกแบบผมไปทำแต่เกิดพี่สนใจอยากให้เราไปรับใช้บริการเราก็ยินดีไปรับใช้บริการไอเนี้ยคือวันนี้เราต้องพูดถึงเรื่องของข้อมูล
อืม เออ ครับ
ต้องไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าต้องเอาจากทำอย่างเดียวไม่ใช่ครับ
ครับ
เราเริ่มต้นมาจากปัญหาสิ่งที่เราอยากรู้
เพราะเราเจอมาก่อน
นะครับเราเจอมาก่อนนะครับเราลองผิดลองถูกมาก่อนแล้วเราจนตกผนึกว่าลักษณะแบบนี้การสร้างแบบนี้ระยะเสาแบบนี้
ครับ อืม อืม
การค้ำทะแยงการค้ำยันการตอกเสาเข็ม
อืม ครับ
นะครับเหล็กโค้งไม่โค้งแตกต่างกันยังไง
ครับ
อย่างนี้ครับเราลองมาหมดแล้วเราทำมาหมดแล้วซึ่งสุดท้ายมันเป็นตัวชี้วัดว่า
อืม
ขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการปลูกของเรา
อ๋อ
โรงเรือนก็เปรียบเสมือนบ้านครับเป็นบ้านของต้นไม้นะครับบ้านหลังนั้นนะครับบางทีมันจะร้อนไปหน่อยเราก็ต้องใส่แอร์นะครับแต่วิธีหนึ่งอย่างที่เราต้องรู้เลยคือคนที่ดูแลในโรงเรือนครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ความประสบความสำเร็จทั้งหมดนะครับ70%นะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของการดูแล
อืม
30% นี่เป็นเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีในการ ป้องกันพืชครับ
โอเค สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Kaset 5G podcast ลาไปก่อนสวัสดีครับ